สวัสดีค่ะ
บุ้ยมือนี่สาวสวยขึ้นเวทีพี่น้อง
ขึ้นเวทีนะคะ ให้เกียรติเพื่อน ขนาดเลี่ยนเชิญมาก ก็เลยขึ้นฉ่ำๆให้เพื่อน
พี่ลุยมานี่ขึ้นเบิร์ดมานี่
ฉ่ำๆเบาๆ
ฮะ
พี่
เอามาขึ้นเบิร์ดบ้าง
ทุกคนถามตั้มจัง ไปแม่เพิ่นไล่เปิดอะไรได้นั่น
เออเป็นผู้เที่ยวสิมาบอกประมาณ15 นาที
เออ
สวยมากแม่สาวสวย
ขึ้นรถมูเท่าเพราะว่าฉันบ่ทัน ฉันจะไปขึ้นช่องหาทุ่มเลย
ต่อไหม
แบบอุ๊ยมันมีมีรูปแบบตาหวานๆแบบแบ๊วๆจากทวิตเตอร์ทีเสิร์ฟมากค่ะ
ได้ข่าววันนี้แม่จะเป็นแบบ แม่จะทวงบัลลังก์ค่ะ
ตัวแม่ตัวมัมเหรอ
ใจเต้ยเบอร์ไหนนั่นเต้ย เบอร์ไหนนั่น
อันนี้พอดีเสือซุ่มนี่พอดี เสือซุ่มนี่พอดี L อันนี้ L
ชุดแบบหวานหวานหวาน
ไม่ลุกขึ้นลุกขึ้น มันก็เข้าได้นะพวกนี้เอาไป
เอาได้เลยแม่
บรรยากาศอะวุ้ยสวยแล้ว งามพักงามแน่งามงามงามเลยงาม แล้วน้องก็กำลังแต่งตัวนะคะ นี่พี่แอนก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะมีแบบ
กำลังจะใส่ชุดเปิดตัวแต่งหน้าทำผมเองด้วยนะคะวันนี้
นี่แบบชิคๆแบบน่ารักน่ารักพี่น้องแบบแบ๊วๆวันนี้เสริมทัพ FT นะคะวันนี้ นี่นะคะเราก็กำลังแต่งตัวนะคะบอสก็แต่งตัว แก๊งนี้มีอะไรกินนะ มีอะไรกินนะ
ไม่แนวกินเพราะคุณก้อยลิสา
ให้เรากินแม่เรากินให้เรากิน
มีชุดที่ฉันสั่งมากน้ำมัน ต้องเก่งกับแพน แต่มันต้องเอาไปเข้าใหม่ มันใหญ่เอาเข้ามันฟิตมันเย็บเข้าได้อยู่
มันแล้ว มันต้องมีอย่าง มันต้องมีอย่างอีก
ผมแมนชุดไว้ได้ตีก็เป็นซ้ำจังสี่แหละขึ้นไปได้ตี
นายย่อยหาอะไรใส่บ่แม่
มันต้องเอาเข้าข้างในไงเสื้อ
มันต้องมีอ c เซสซอรี่มัน
มันต้องมีสร้อยให้มันดูแบบ feel โอป้าอบเอ่ย
มันจับใส่กันที่ลงมันเดียวมันจับใส่กันเหมือนกันฉันสั่งมากเป็นอย่างไร
มันต้องไปแต่งอ c เซสซอรี่ใส่อีกพวกโซ่เมื่อวานเนาะ เอาโซ่ใส่
500แต่ว่าพวกมันเก่ง500 เก่งนี่500-600แต่ว่าที่
ต้องไปแต่งเพิ่มแม่เอาโซ่ใส่ให้มันเป็นแบบอ c เซสซอรี่ นะคะบรรยากาศ เตรียมตัวตอนนี้พระเอกก็กำลังแต่งหน้าทำผมนะคะ
ก้อยถุงน่อง
กำลังแต่งหน้าทำผมนะคะ ไปที่ใจ
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
คุณนิลุยค่ะ เพจคุณนิลุยค่ะผมตอนนี้พระเอกกำลังแต่งหน้าแต่งตัวนะคะ รอ ชมได้เลยผู้ใดบ้านได้ซื้อบัตรซื้อตั๋วฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้องค่ะรีบๆเข้ากลุ่มนะคะ วันนี้คุณนายแม่ขึ้นเวทีด้วยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศเล็กๆมาฝากทางลูกเพจก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวให้มาแต่งหน้าแต่งตัวไปตอนนี้เพิ่งกำลังเตรียมตัวสิไลเปิดพี่น้องค่ะ ไก่เขามาแล้วไก่เขามาแล้ววันเกิดวันเอยเอาบอกพี่น้อง
อุ๊ยสวัสดีจ้า อันนี้เพจไหนจ้า
เพจคุณนิลุยชาแนลค่ะ
อ๋อ สวัสดี อุ้ยกินอย่างบอก
อุ๊ย
มาเด้อมาเบิ่งวันเกิดวันเกิดอันคนแขก
โอ้ยคนแค่ทั้งเจ็ดวันนี้
แค่พิษแมงดีอีปอบ
<laughs>
ไม่ได้ไปบ่ อีนี่ได้เป็นได้มูได้นี่
ไว้
แมน
รู้ว่ามูอย่าง
งูหยัง
หมีขอ
อันมูกู
นั่นเลยนั่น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 ใครแบบนี้หัน
ฮะผู้ไหน
มีถือน้ำผึ้ง
มีหมา
เพื่อนฉันเพื่อนฉันเอาบอกเขาพี่น้องกันน่ะ
ที่ อัน บอกเอาพี่น้องวันที่13สิงหาเด้อพี่น้อง
เออ
ฮอตสี่จากงานอยู่บ้านบ้านศรีเจริญตำบลเตาไหอำเภอเพ็ญอุดรธานี
อ่า
พี่น้องก็สามารถเดินทางมาหนางานใดก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดซอยข่อยพี่น้องเอ้ยเป็นไรแรกข่อยลงทุนเฮ็ดเองข่อยอยากเอาทีมงานไปโฮมบ้านข่อยอย่าเอาพี่อย่าเอาน้องไปโฮมมวนซื่นกัน
เออ เออ เออ
วันนั้นจะเป็นธีมเข้าค่ายลูกเสือเพ่งบูธเป็นตะมวนเนาะ
เออ
มีเสาธงเคารพธงชาติด้วยนะคะ
ป้าเทคัก
มีไม้พองด้วยนะคะ
เออเลิศ
มีกองไฟด้วยนะคะ
เออเลิศ
ย้อนวัยไปด้วยกันกับการเข้าค่ายลูกเสือ
จ้ะ
เมนูมือนันกาเมนูเขาค่ายก็ต้องโยยซี่โครงไก่
เออแบบแหนๆแบบฉีกๆแบบฟิวปลา
แบบแฮนๆแบบชิวๆแล้วว่าเด็กๆก็เลยบ่พอใจว่าไปกินซ้ำนาสิเอาหยังมาสั่น
เอ้า
ฉันก็เลยแถมหัวเข่าไก่ให้อีกศอกหนึ่ง
สักพักหนึ่งก็แถมตีนไก่แล้วน้ำไฟแหน
มันจังได้แฮน
เออ
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องบัตรราคาเพียง129 บาทเบิ่งกันนะเอา
เออ
ทักเข้าไปที่เพจนี้เลยนะครับ ทักเข้าไปที่เพจโซสินแฟนเพจ
อ๋อ
โซสินแฟนเพจเฮ็ดจังไหนบัดนี้เฮ็ดจังไหนแม่นบ่
เออ
พอหน้าโปรไฟล์สิแล้ว
จ้า
โซสินแฟนเพจคลิกเข้าไปปิ๊ง แล้วก็ทักเข้าไปบอกว่า ซื้อบัตรหน่อยค่ะวันที่13แอดมินก็จะตอบเลยนะคะ
เออ เออ ดูได้ตลอดชีพ
129 บาท ดูได้ตลอดชีพค่ะถ้าเพจไม่ปลิวเหมือนหนูก่อน <laughs> นี่เห็นบอกัสินี่เห็นบอ
เออหาแพงสนับสนุนกันโอ้ย
เห็นบอนี่เห็นบอนี่
โอ้ย โอ้ยตีมเพื่อนนอก
จบแล้วนะแม่
<laughs> เอา
ตาซะเนาะ
เออ
อันนี้ก็ไปด้วยกันอันนี้เป็นเมฆเหลือเมฆเหลือ
แล้วไปอยี่ปะเนี่ย แม่เสือเต๋า ตุยตะดื้อไต
ไก่
เอ้า
ฝากด้วยพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับผม
ฝากซื้อและถ่ายอยู่เด้อ
โอเคค่ะ
คอยจะหาลอยใบในบ่ท่านได้หอดใส่อยู่ใจบ่ดีแล้วลงทุนหลายแห้ง
เออเออเอาพี่น้องจะอะไรกับไปซอยกัน support นะครับถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดฮอตซี่เข้ามาร่วมสนุกดูออนไลน์ด้วยกันนะคะผมขอบคุณครับนี่ค่ะบรรยากาศ
แม่
เอาพี่น้องไว้เจอกันคลิปหน้าครับ